สบายดี
สวัสดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง ไปใจลอย
จ้า
จาก ถามหนูหน่อยว่าไปไสจากหนูหน่อย
ใครอะ
เจ้าอยากไปไส
ใครอยากไปเบิ่งปลา
อยากไปเบิ่งปลาผา
เออ
ส่วนลูกอยู่แล้ว พาหนูหน่อย
บายดีพี่น้อง
พาหนูหน่อยออกเปิดหูเปิดตาพี่น้อง แบบบ่ได้เสียเงินนะ
ไป
แต่เก่า เขาเจ้าออกเปิดหูเปิดตาเสียเงินเลยเนาะ เขาห้านบุฟเฟ่ต์ไปแล้วร้านอาหารไปแล้ว อันนี้ขี่รถเลาะเล่น จักสิไปไสกันแน่หนูหน่อยวะ
พาหน่อย ที่เราเดินพา หน่อยเดินเที่ยวพี่น้อง
รถซาเล้ง ตอนนี้เจ้าอยู่บ้านยังก็ บอกพี่น้องแน่คอยบ่ฮู้
ตอนนี้เฮาอยู่บ้าน เตาบมพี่น้อง
ยังไงวะ
เออหรือว่าบ้านน้องบัวท่าน้อยก็แม่น แต่ว่าอันนี้นั้นเขาเจ้าเอิ้นท่ากงพนัง
สี่แยกไปเนาะไปเข้า
เขาใช้ละบัดนี้
ลงไปเลยนะ
ตรงบ่
ตัวเองพาหมูมามาทามทางหมู
ข้อยก็บ่ฮู้คือกันนะ เฮาบ่ได้มาแต่เฮิงเลยได้พี่น้องเอ้ย สิบกว่าปีที่แล้ว ล่าสุดนี่ตั้งแต่เรียนอยู่มสาม มาเที่ยวงานกงพนัง
ร้านอาหารบ่นี่
หยุด
ตะวันรุ่ง
ร้านอันหยังก่อนเขาเอิ้นหยังก่อน
ครับ
เออผับ เขาเจ้าเอิ้นผับ
ต่อใช้เลย
ผู้แรกผม
นะแคมปองพวก
พุ่นกกอันเป็นงามเกี่ยวกันอยู่นี่นี่ซึ่ง
บ้านเอา ก็ ก็ต่อ
ยังลูก ไปอีกเนาะยังไปอีก
อา
อ่าตัวนัว <laughs> หนูหน่อย จะมายังลอย
เจ้าแล้วอย่าชวนเอามา
<laughs> ตามที่แรก
พอได้เจ้าสิไปอยู่ไหน
พี่น้องอยากรู้บ่ว่าจะมามายัง มาเลาะถามซาเล้งพี่น้อง ผ่านมาหลายหมู่บ้านแล้วบ่มีซาเล้งนะ เหลืออีกหมู่บ้านนี่หวังว่าคือสิมีพี่น้องแต่ว่า
พอได้เจ้า
บ่ทันได้เข้าหมู่บ้านเขาเจ้านะ
มามาเจ้าได้ลูก
โอ้
งามอลีโน
นี่
บ่ดอนหรือผาคองนั่นน่ะ
ก็
ผักคองแล้วฮะ
แม่นบ่
หรือจังใดข้อยก็บ่จัก
น่ะ
อาจสิเป็นดอนนี่เรียบเป็นน้ำแง่ไปอยู่
เออ
ข้างพุ่น อาจสิแม่น
มองภูไม้ชุ่งๆน่ะพังคลองแม่นบ่ เนาะ
ข้างพุ่น
เออนั่นแหละ
นั่นนี่อาจสิเป็นดอนที่บ่ได้น้ำไหลไปพุ่นอยู่
อืม มาเราถามซาเล้งพี่น้องก็เลยถามหนูน้อยว่าหนูน้อยไปบ่เบิ่งสร้าง
ครั้งที่สองในชีวิตของเราไม่แท้ก็บ่ใกล้บ่ไกลดอกพี่น้อง
ไปกับครั้งที่สอง
จากบ้านเฮามาเนี่ยก็ประมาณ ฮอดบ่ยี่สิบกิโลประมาณนี้แหละประมาณยี่สิบกิโล มามาครั้งแรกนะตั้งแต่เรียนอยู่มสามตอนนั้นอายุ สิบหกปี
ก็มาสองปี
ตอนนี้ ตอนนี้ก็สิฮอดสามสิบเลยพี่น้อง
คอยปีที่สาม
สิบกว่าปีเลย
ชวนหนูน้อยว่ามาเบิ่งสร้าง
เพิ่นสิเฮ็ดหยังอันนี้
บอน คอนเสิร์ตเขาเจ้าลงยามสงกรานต์
เห็นแต่บ่
คิดว่าได้
โครงเหล็ก
ส่วนหนูน้อยไปบ่อยร้อยไปเบิ่งสร้างเด้เพราะว่ามันใกล้กันกับบ้านที่เฮาสิมาก็เลยพาแวะมาเบิ่ง บ่เพิ่นว่าย้านลูกมันเพิ่นว่า <laughs> ย้านมันห่วงลูกว่าซั่น <laughs> แม่ก็เลยว่าสร้างเขาเจ้าปั้นเด้ไปยัง
ไว้ไว้พาไปปากกันนะไว้
อยากไปวังลูกอ่ะนะ
เออพี่ไหมขอครับพี่
สมัครคักเทลอย ฮึ
แบบว่าน้ำหมองนี่นะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ยามอันเพิ่นจัดสงกรานต์นี่พี่น้อง ยามสงกรานต์เนาะ
ปีใหม่ สงกรานต์ปีใหม่ปีใหม่สงกรานต์
เออปีใหม่นี่ก็มีได้นี่
พอแล้วพอแล้วมันใกล้จะกี่ลูก
ปีใหม่ลอยกระทงเขาเจ้าจัด
พอแล้วพอแล้ว
เทศกาลเหมือนกันจ้ะ
พอแล้วทำมันใกล้กันมันใกล้เจ้าจะ
เออว่าแวะ
มาทางนี้ก่อน
<laughs> โกงพนังสร้างนั่งว่าซั่น
ที่มาทางนี้จะเห็นภาพมันบ่
คือเสียงอีเอียงลอย
ใกล้ๆนี่บ่อีหลี
เออ
พอเสียงอีกอย่างละ
อย่ามาดูลอย มันแดดแล้วมันผะบ่งามพี่น้อง
แบบว่าอันนี้นะซุมันจัดนั่นแบบ เทศกาลเนาะปีใหม่สงกรานต์ งานลอยกระทงสินะ
แค้นมันกระดิ่งอีก
พอยังอะที่ดำ
เอาอย่าไปใกล้ได้ร้อยมาพี่
ยังที่ดำๆโอ้ยพอเห็นอ่ะ
อืม พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
ชมบรรยากาศแคมป์ฝั่งคลองพี่น้อง ใกล้
อืม น้ำไหลแห้งอันนี้เนาะ
ๆ
เบิ่งในคลิปอาจสิบ่แห้งนะพี่น้องแต่ว่าทั้งเฮานี่เสียงจากจาก
น้ำริ้วได
มันดิ้ง
คือมีเฮือนคนอะนะ สรุปพังไทยหรือว่าอิหยังนี่ หึ
ข้อยก็บ่ฮู้ ว่าข้อย เกิดได้ไงมาเนาะ ข้อยก็บ่เคยข้ามไปทางนี้จักเทื่อ
บ้านยังตรงข้ามครับเฮ้ย
ไอ้ตรงข้ามฝั่งไทยนี่สิเป็นบ้าน บ้านบุงเขียว
อ่าจังหวัด
บ้านบุงเขียวอำเภอ
เขมราฐหรือ
เขมราฐจังหวัดอุบล
อืม
อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้อง นี่ฝั่งไทย แต่ว่าเฮาก็บ่เคยลงไปสัมผัสจักเทื่อดอกแถวลุ่มนะ
ก็บ่ได้เคยมาเลยหนูน้อยว่ะ
หาสิล่าอะไรที่ได้
ของ
มองได้กาว่าซุมเฮามาใส่เบ็ดตอนนั้น
หึ
เทิงพุ่นเนาะ ตอนใส่มองก็ลงเด้
อืมยันโคตรทั้งลุ่ม ทั้งลุ่มหรือทั้งเทิงกันเจ้าเอ้ย
ข้อยคิดว่าเด้อ มองเขาเจ้าเฮ็ดเฮือนนี่นะสิแม่นดอนนี่หลังสีเขียวๆบ่อนนี่นะ ฝั่งไทยอาจสิเป็นปูนพู้น ยันพระตัวนี้ไปพู้น นั่นนี่นะบ่แม่นดอกเพราะยันเป็นดอนนะ
ของพันแหย่ลงให้เนาะ
เฮาก็บ่มีเฮาก็บ่เคยมาบ่ฮู้พี่น้องอาจจะเป็นดอนทมหรือดอนซานี่แหละนี่ ถ้าพี่น้องอยู่ใกล้แถวนี้ก็ฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกเลยเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ห้าว
ว่าเป็นดอนหยังซึ่งกงพะนังสร้างนั่งไปนี่
ป้ายเพิ่นเฮ็ดคักอีเนาะ
เจ้าเฮ็ด งบหลายบาทเด้อ
มาคือร้านแต่มันหินกะ
อืม
บักอินคือยังบ่ได้
บ่เห็นหรอก
บักนี้ก็ได้เคยนะคือ
ก็บ่ได้เคยมาคลอง
ผู้เคย
อันนั้นมาหินเขาเจ้าเฮ็ดอันเจ้าเขาเจ้าใส่ใส่เบ็ดใส่หม้องไว้แล้ว
ใช่
นี่เนี่ย
มันมีใหม่แล้วเนาะ
อ่ะเขาเอาไม้เต็งไว้ เอาหินเต็งไว้ไว้
มาช่วงเด็กน้อยโดดน้ำพู้ย โดดลงแต่โงนหิน
คิดว่าคือสิแม่นคือสิแม่นดอนกว้างแต่ที่จริงพู้นเนาะ
อืม
น้ำแย่ไปพู้นอีกพู้น
อืม
ฝั่งไทยน่ะสิเป็นปุ๊บ
แหย่ไปนี่ได้แหย่ไปผู้อีก
อ่ะ น้ำตรง
มีแต่อันหาดหินเลยพี่น้องเนาะ
อ่ะบ่แม่นหาดทรายเด้พี่น้องหาดหินนั่นน่ะ หินล้วนๆเลย ตอนมาน่ะเขาเจ้ายังบ่ได้ปั้น
อืม
เขาเจ้าปั้นปีเท่าใดบุญ สองพันเท่าใด แล้วก็ ปั้น เฮ้ยขายอยู่เนาะ คือบ่มีผีเนาะ เอาลูกไปรถไป พักก่อน
ทางน้อยทางในก็มีบอลชมวิวเลยพี่น้องเป็นโงนหินสูงๆอยู่พุ แต่ว่าเขาเจ้าเห็นห้าวห้าวเล็กแบบนี้แหละ
ขึ้นยาก
มันกับบ่ได้ยากมันเป็นเหล็กให้
ขนาดขึ้นดูว่า
แบบ เขาเจ้าอ้อมเหล็กไว้แบบมองได้มันสั้นๆเลย กันคนตกว่าซั่นซะ
ถ้าใครมาปักช่องนี้ เขียนไป
งามขึ้นไปหั่นน่ะเลี้ยวเห็นเบิด
วิวงามบ่
มันสูง
เหมือนชมวิว
เราหาซาเล้งต่อพี่น้องบัดนี้ จักสิได้บ่ได้ ผู้ผู้บ่าวนักเรียนเล็กน้อย เขาเจ้าสิมาเที่ยว <laughs> มาถ่ายรูปกันเล่น เราไปหาซาเล้งต่อแล้วเด้อพี่น้อง สิได้ปิดคลิปแล้วเด้ออยู่ดีแม่งบ่สุขุทุกคน
นะอยู่ปักช่อง
คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้องสบายดี